อาจเป็นเพียงสายลมผ่าน อาจเป็นหมอกแสนเบาบางที่กระทบถูกเธอแล้วก็จางหายไป อาจเป็นเพียงแสงรำไร ไม่อบอุ่นเหมือนกองไฟ แต่ถึงแม้จะไม่เห็นก็ทำเพื่อเธอ ถามว่าความรักมีเมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ ใครจะบอกว่าไร้ค่าแต่รู้สึกฉันมีค่าต่อให้ไม่มีความหวังความหวังดียังล้นหัวใจ ถามว่าความรักมีเมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักเธอไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าแล้วดาวบนฟ้าจะค่อยๆดับไปจะขอเป็นดาวดวงสุดท้ายของเธอ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว โอ้โห แสดงว่าหน้าตาดีทุกคนนะเพราะกรี๊ดทุกคนเลย ฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักชาวลพบุรีทุกคน โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ โห ผมอบอุ่นมากพูดเลยวันนี้ อะไรนะ ขอมือผมเหรอฮะ ได้ครับผม โอ้โห คุณป้าข้างหลังครับไม่ต้องน้อยใจนะฮะ ตอนนี้หัวใจผมอยู่กับทุกคนแล้ว ผมพูดเลยนะ อบอุ่นมากๆครับวันนี้ ผมจะบอกก่อนเลยว่าผมจริงๆผมเป็นคนลพบุรีนะ ผมเกิดลพบุรีนะฮะใครรู้มั่งว่าผมเกิดลพบุรี จริงๆบ้านเกิดผมอ่ะคนหน้าตาดีทั้งนั้นแหละ จริงปะล่ะจริงป่ะ แต่ตอนนี้เหงามากขอเชิญอีกสองคนดีกว่าเพื่อนผม
แหมแหมแบบวันนี้พี่ตั้มดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะ
มาแล้ว
เป็นไงคนบ้านพี่
เดี๋ยวตั้ม
เออดูอารมณ์ดีนะวันเนี้ย
เดี๋ยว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 
เสียงกรี๊ดดีมากแล้วอบอุ่นมาก
เดี๋ยว
ทำไมครับ
โอ้ย คุณเป็นคนลพบุรีจริงเหรอครับ
เอาจริงดิพี่ผมจะโกหกทำไมล่ะ
ไหนลองพูดคำขวัญของลพบุรีให้ฟังหน่อยดิ
เออ
ของขวัญจังหวัดลพบุรีใช่ไหม
ใช่
สบายมากครับ วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง
โอ้ยมาแล้ว
ปรางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กระก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์
เป๊ะจริงอะไรจริง
เป๊ะมากเชื่อแล้วว่าคุณเป็นคนลพบุรีจริงๆ
ใช่แล้ววันนี้ผมกลับมาบ้านเกิดผมทั้งทีพี่
ครับ
ผมอยากมามอบความสนุกครับ
ครับ
ซึ่ง ผมอยากให้ทุกคนเต้นไปพร้อมๆกับผมเพราะเราจะได้ไม่ลืมกันและคิดถึงกันตลอดไปโอเคไหม
มาเร็วเร็วขอเสียงหน่อย
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
จ้า
เชเฮ้เฮ้
ไปจ้า
มืออยู่ไหน เฮ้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 
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ความในใจของฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมัน กังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะ ทำให้เสียใจ
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคน
เอานี้ว่าไง
ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดสิ่งนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดสิ่งนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ขอเสียงชาวลพบุรีหน่อยนะ มืออยู่ไหน ช่วยกันไหม
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดสิ่งนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดสิ่งนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ขอบคุณครับ มากเลยครับ อย่าลืมคิดถึงกันนะ
ตั้มเดี๋ยว ตั้ม
สัญญาได้ไหมว่าชาวลพบุรีจะรักพวกเราเดอะสตาร์เก้าสัญญาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ม
ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาใหม่กันเนี่ย
พี่รู้สึกแล้วแหละว่าวันนี้อย่างที่ตั้มบอกอ่ะคนคนลพบุรีน่ารักจริงๆ
ทำไมพี่ น่ารักตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาแล้วพี่ไม่รู้เหรอ
จริงๆครับตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาแล้วน่ารักมาก
ใช่ฮะ
วันนี้ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลย
ครับผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับผม
เราไปพบกับพี่คนนี้ดีกว่า
อ๋อครับใคร
หล่อมากมาก
เขาหล่อมากพี่
จริงๆเลยวันนี้
เขาเป็นดาราแบบว่าหน้าใสปิ๊งใสปิ๊งมาก
สูงขาวหล่อมาก
ไปพบกับพี่ตาวริศครับ
ๆครับ